มีนาก็ต้องไปเบิ่งนา
กับสอบแม่น
มีสวนไปเบิ่งสวน มีงัวมีควายก็ไปเบิ่งงัวเบิ่งควาย
แต่ก็ จิตมันไปได้นั่งอยู่นี่มันก็ไป มันไปหลอกเพลง
ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งได้จิตมันไปปุ๊บมันก็ต้องเบิ่งมันไปของอิหยัง ของ แต่ก่อนตอนเฮาว่าท่านเกิดที่ดินหม่องนี้มันเป็นของไผ เป็นของไผ
เป็นมรดก ของตา
มันบ่ทันเป็นของมรดกมันเป็นของไผก่อนหน้านั้น
จักเป็นกับบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าของไผ นี่แหละ
มันห มดโลกนี่ตายไปเบิดทุกคน มันเป็นของไผ
เป็นของโลก คือบ่มีของไผ
เป็นของกะลอกกระแต กะลอกกระแตมันแล่น
คืออันย่างไปนำก็คิดไปนำว่าอาจารย์มันของเนาะมันของ
อืม อืม
ก็น่าเบื่อน่ารำคาญมันวนๆเวียนๆยังคิดอยู่ว่าอุ้ยจิตคือจั่งมันวนๆเวียนๆอยู่ประมาณนี้
อืม อืมนั่นแหละ
มันน่ารำคาญนะ
มันของน่ารำคาญกับน่ารำคาญเจ้าของยังฮู้จักว่ารำคาญยังแล่นไปหามันอยู่
มันน่ารำคาญรำคาญกิเลส
ก็ยังฆ่าของรำคาญอยู่นั่นล่ะ
มันก็คานะ แต่ยังว่าโอ้ยเจ็บมันสมัครจังรำคาญ
ติดตัวไหนคล้องตัวไหนดูตัวนั้น ส่วนมากมันก็ติดกายนี่แหละ บ้านที่ดินทุกอย่างเอาไว้เพื่อตน มีลูกก็เพื่อลูก มีหลานก็เพื่อหลาน ถ้าเป็นลูกของคนอื่นล่ะ ไม่ได้ติด ถ้าเป็นของเราเมื่อไหร่ติด คนเรามันยึด มันยึดไม่ใช่ยึด ยึดเฉพาะ ตัวตนนะ ลูกของเรา หลานของเรา บ้านของเราใช่ไหม
หมดทุกอย่าง
คำว่า เป็นเราเป็นของของเรานี่แหละ มันเป็นเครื่องติด ถ้าบ้านก็บ้านของเรา หมู่บ้านก็หมู่บ้านก็มียึดเป็นของเรายึดทั้งหมู่บ้านนะ ตำบลของเราเอายึดตำบลอีก จังหวัดของเราอีกใช่ไหม
แม่น
ยึดทั้งจังหวัด ไปจังหวัดเฮาเดี๋ยวไปหม่องอื่นไปจังหวัดเฮายึดทั้งจังหวัดนั่นน่ะคำว่าของเราเนี่ยเป็นทั้งจังหวัดเลยนะยึดทั้งแผ่นดินเลย
เขต
ถ้าไปต่างประเทศประเทศของเราเอายึดของยักษ์ประเทศ
แม่น
มันยึดทั้งโลกอีกนะโลกของเราอีกนะ ดูดีๆนะ มันว่าโลกนี้เป็นของเรา โลกอื่นโลกของเขาโลกอื่นข้างนอกของอื่น นี่ของเรา เราอยู่ในโลกโลกเป็นของเราเรา มันยึดทั้งหมดนะมันดูมันกว้างขนาดไหนมันก็ยึด เฉพาะตัวแคบๆมันก็ยึด มันยึดกระทั่งเส้นผมเส้นหนึ่งก็เส้นผมของเรา ใช่ไหม
แม่น
อ้าวผมเฮา
ของเฮาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
มันยึดกระทั่งแม้กระทั่งน้ำลายที่มันบ้วนทิ้งแล้ว บ้วนทิ้งพุด ตกเป๊ะลงไปในนั่น ยึดไหม
ของเฮาเด้
ทิ้งแล้วนะขนาดบ้วนทิ้งแล้วนะน้ำลายของเรา
คนอื่นก็ยังมาว่าอีก
ขี้ ไปแล้ว
บ่แม่นแต่เฮา
คนกองอ้อยๆตรงนู้น ถ่ายมาแล้วให้ไปเอาก็ไม่เอานะ
ขี้เฮา
แต่ก็ยึดว่าขี้เราอยู่ ใช่ไหม
ขนาดขี้ก็ยังขี้เฮา
เอ้า ถ้าบอกว่าไม่ยึดไม่ยึดลองมีคนเดินมาเหยียบน้ำลายน้ำลายหมาตัวไหนว่ามันผมแถวนี้โกรธนะ
น้ำลาย
ใช่ไหม
แม่น
นั่นแล้วมันยึดเต็มๆอ่ะยึดน้ำลาย นี่ก็ขี้ไปคนมาเหยียบขี้หมาตัวไหนมาขี้แถวนี้วะ ไอเราไม่พูดหรอกแต่ไปอยู่ในนั้นนะเขารู้ว่าเป็นขี้เราเครื่องใช่ไหมโกรธเขาด่าขี้ด่าขี้ใครอ่ะ
แม่น
ขี้กู้ โกรธไหมเห็นไหมตัวยึด ตัวหลง ไม่ธรรมดานะมันยึดทั้งโลก
จังว่าเฮ็ดจั่งใด
แต่สิ่งที่เรายึด มันไม่มีอะไรเลยไม่มีสาระอะไรเลยโลกก็มาเหมือนกันของว่างเปล่าทั้งหมดไม่เปิดท้ายมันไม่ได้อะไรเลย เส้นผมสักเส้นหนึ่งก็ไปไม่ได้ถูกเผาทิ้งหมด บ้านทั้งหลังหนึ่งเขาแกะฝาทิ้งไปให้ก็สักหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้ วัวที่เรายึดที่ดินที่เรายึดสักเมล็ดหนึ่งก็ไม่ได้ ใช่ไหม เวลาตายไป เขาไม่ให้เข้าอีกนะขึงด้ายสายสิญจน์นิมนต์พระมาสวดให้ไม่ให้เข้ามาอีก ขึงด้ายสายสิญจน์รอบบ้าน เคาะกะโหลกกะลาไล่อีก
<laughs> จุดกระโปกอะไร
ใช่ไหม เห็นไหม
กองเอามือมา
ใครให้อยู่อ่ะ แล้วใครยึดใครหลง ใครทุกข์อยู่นี่ แน่เจ้าของนี่แหละทุกข์ นี่เห็นไหม คำว่าเราว่าของเราไม่ธรรมดา เราพิจารณาให้ละเอียด ความหึงความหวงหวงว่ากาย บัณฑิตนักปราชญ์พระพุทธเจ้าบอกว่า มันไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย แล้วภาวนาไปไม่ใช่เราไม่ใช่เราจริงๆนะดูดีๆมันปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างทุกอิริยาบถทุกกิริยา จะเดินออกแดดนั้นมันยังแล้วข้างในกลัวร้อนกลัวมันยึดตัวเรา เดี๋ยวเราจะร้อนเราจะไข้เราจะป่วย เขามาว่าให้ไม่ได้โกรธใช่ไหม โกรธลองเขามาว่าให้หน่อยๆโกรธ เขาว่าให้ใคร ว่าให้เรา ว่าให้ลูกของเราก็โกรธนะไม่ได้ว่าให้เรานะแต่ว่าให้ลูกของเราก็โกรธอีกเหมือนกัน
กูเฮ็ดดีจนว่าก็ยังมาว่ากูอยู่
เห็นไหม อย่าว่าแต่นั่นเลย หมาที่เราเลี้ยงอยู่ มันวิ่งไปเที่ยวหน้าบ้านคนอื่น เขาด่าหมาตัวเองก็ยังโกรธไปตาม ใช่ไหมยึดหมา ยึดหมาเป็นของตน ยึดแมวเป็นของตน เขาจะบอก ยึดกระทั่งขี้หมาขี้หมาอีห่าอย่างนั้น <laughs> หมาขี้ไว้เขาด่าขี้หมาก็โกรธได้ไหมเนี่ย
หมาคูหมาคู
แม่นบ่ นี่คือความโมหะ ความหลงของจิต มันละไม่ได้แล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไงมันยึดขนาดนี้แล้วจะไม่เวียนว่ายตายเกิดยาวนานได้ยังไง มันถอนความยึดไม่ได้ มันหลง ทั้งหมดแต่สิ่งที่เรายึดทั้งหมดเราจะทิ้งทั้งหมดนะ ที่เรายึดอยู่เนี่ย ทั้งร่างกายเราเนี่ยทั้งไร่นาสาโท ตายไป ทิ้งทั้งหมด จะยึดขนาดไหนถึงคราวตายทิ้งทั้งหมด ไปเกิดอีกหาเอาใหม่ยึดมาอีก แล้วก็ตายทิ้งจากอีก เนี่ยเรียกว่าหลงโลก เลยพ้นจากโลกไม่ได้ พิจารณาให้มันเห็นนะ ไม่งั้นเราพ้นโลกไม่ได้นะนิพพานคือการพ้นโลก พ้นโลกก็ต้องพิจารณาโลกให้มันเห็น คือความยึดหลงต้องพิจารณาในสิ่งที่ยึดหลงให้มันคลายให้ได้ มันถอนออกทั้งหมด เห็นไหมแต่ผมเส้นหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ นั่นดูให้มันเห็น มันจึงจะพ้น แม้แต่ความคิดนะก็เหมือนกัน ดูแต่ต้องคิดให้มันพ้นก่อน หลังจากนั้นก็ ค่อย มาดูที่ความคิดนี้อีก เรารู้เราเข้าใจ เราพ้นแล้ว พ้นแล้วจากโลก ก็ยังมีเราอีกข้างในมันเอาเราเป็นจิตจิตเป็นเรา เห็นไหม อันนี้เราภายนอกที่เป็นวัตถุ เอาจิตมาพิจารณาเพื่อคลายวัตถุก่อน สิ่งหยาบๆนั่นก่อนเมื่อคลายสิ่งหยาบๆแล้วมันจะเหลือสิ่งละเอียดเขาเรียกเมื่อคลายรูปแล้วมันเหลือนาม รูปและนาม นามคือจิตนี่แหละ จิตเป็นเราเราเป็นจิตแล้วบ้างเห็นไหม พิจารณาอย่างนี้มันจึงจะคลายทุกข์เข้าใจบอก ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ก็ ยังพิจารณายังไม่เห็น ยังติดอยู่ยังหลงอยู่ ก็ต้องมีกองกุศลไว้ ผู้เจ้าต้องมีกองกุศลไว้เพราะยังไงเราต้องท่องเที่ยวแน่นอนถ้าเรายังไม่คลายเพราะนั้นเราท่องเที่ยวปุ๊บก็ต้องมีบุญแหละเป็นที่พึ่ง นะเราไม่มีบุญเป็นที่พึ่งนี่ ถ้าไปเกิดอีกขึ้นมานี่ไม่มีโภคทรัพย์เลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยพวกเราทำบุญนี่คือเพื่อว่าเป็นโภคทรัพย์ในวัฏสงสาร นะพระเจ้าจึงว่าทาน เป็นประดุจเหมือนเสบียงทางของบุคคลท่องเที่ยวอยู่ ถ้าไม่ให้ทานเนี่ย เมื่อท่องเที่ยวอย่างอดอยากแล้งแค้น ท่องเที่ยวคือเกิดชาติไหนก็อดอยากแล้งแค้น เห็นไหมเพราะเราไม่ทำบุญให้ทานมาก่อน เพราะนั้นทานจึงเป็นเสบียงแม้เราท่องเที่ยวอยู่เราก็จะมีเสบียง โภคทรัพย์ก็หาง่ายก็เกิดในตระกูลที่มีฐานะมีเขาแสวงหาโภคทรัพย์ไว้รอเลย เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นบุญกุศลเนี่ยมันเป็นเครื่องพึ่ง ศีลที่เรารักษาก็เป็นวัฏสงสารเหมือนกัน แต่เป็นเครื่อง ป้องกันภัย ไม่ให้เรามีภัย แค่นั้นเอง ถ้าเราเกิดชาติหน้า อยากจะให้ มีภัยน้อยก็มีศีล